สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 เรอัลเบติสกับเซลตาบีโก้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป เรอัลเบติสกับเซลตาบีโก้ศึกลาลิกาสเปน แข่งขันกันตอนตี 2 ตรง สนนราคาเจ้าบ้านเรอัลเบติสเป็นต่อที่ปอปา เรอัลเบติสกับเซลตาบีโก้ ก็ถือว่าชื่อชั้นมีระดับความใกล้เคียง แต่อันดับและคะแนนในตารางเวลานี้ตอนนี้นาทีนี้จะเป็นอย่างไร แรงจูงใจในการเล่นคือเรื่องไหน เดี๋ยวเราต้องไปตามดู ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเรอัลเบติสเป็นอย่างไร ของเซลตาบีโก้เป็นอย่างไร การลงทุนการทำกำไรดีไหม และการเจอกันล่ะ มักจบแบบใด และเรื่องของตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้ทฤษฎีสมคบคิดจะเอียงเข้าหาทางทีมไหนเจ้าบ้านบอลต่อหรือทีมเยือนบอลรอง บอลโอเคจะไล่เรียงเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้เพื่อนๆได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับ เริ่มต้นกันที่ในตารางลีกเรอัลเบติสกับเซลตาบีโก้ เรอัลเบติสอยู่อันดับที่ 8 ของตารางมีอยู่ 42 คะแนน สิ่งที่เรอัลเบติสทำได้ก็คือรักษาอันดับที่ 8 เอาไว้ให้ได้ เพราะทีมที่ตามมาก็ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นโอซาซูน่าหรือบียาร์เรอัลหรือแม้กระทั่งเกตาเฟ่ ก็สามารถจะไล่แซงพวกเขาได้อยู่ แต่ถ้าเรอัลเบติสจะแบบเอาชัวร์ ก็ต้องพยายามขยับตัวเองขึ้นไปแยกอันดับ จากบาเลนเซีย ที่มี 44 ห่างแค่ 2 คะแนน เพราะนั้นตอนนี้นาทีนี้เรอัลเบติสหากหวังขึ้นไปให้สูงขึ้นก็คืออยู่อันดับที่ 7นะก็จะรักษาอันดับที่ 7 ได้ แล้วก็จะหนีพวกที่ทีมที่ตามมาด้วยนะ ประมาณนั้น กลุ่มนี้ถือว่ามีหลายทีมที่ มีโอกาสสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลานะ ถือว่าฟอร์มใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นบาเลนเซียและเบติสโอซาซูน่าบียาร์เรอัลเกตาเฟ่ หรือแม้กระทั่งรัสพาวมัสก็ตาม ส่วนเซลตาบิโก้ ไปทำอะไรตรงนั้นครับ อันดับที่ 17 ของตารางมีอยู่ 28 คะแนน เป็นทีมอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัย นะ ยังไม่ปลอดภัยนะ ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแต่ไม่ปลอดภัยเลย เพราะว่าอันดับที่ 18 คาดิสมีอยู่ 25 คะแนน ตามหลังเซลตาบิโก้แค่ 3 คะแนน พร้อมที่จะสลับตำแหน่งกับเซลตาบิโก้ได้ตลอดเวลา และแน่นอนสิ่งที่เซลตาบิโก้ต้องการคือ ขยับตัวเองขึ้นไป แล้วเอาไอ้พวกราโยเวกาโน มายอนกาหรือเซบีย่า นะหรืออาราเบสมาแทนที่ตัวเอง นะเซลตาบิโก้ต้องการอย่างนั้นแน่นอนครับ เพื่อความปลอดภัยในการอยู่รอดในการเล่นอยู่ในลีกสูงสุด ก็ต้องพยายามเน้นอย่างเต็มที่ ห้ามไม่ให้คาดิส มาแย่งชิงตำแหน่ง หรือว่าถูกดึงไปเป็น ทีมอยู่ในโซนท้ายตารางแทนคาดิสโดยเด็ดขาด เพราะนั้นเป้าหมายของเซลตาบิโก้ก็คือลุ้นหนีการตกชั้นนั่นเองแหละนะชัดเจนนะ อันดับที่ 8 เจออันดับที่ 17 นะครับเรอัลเบติสกับเซลตาบิโก้ ผลงาน 5 เกมหลังสุด ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเรอัลเบติส มันเกิดอะไรกันขึ้นกับทีมนี้ พวกเขาชนะ 1 แพ้ 4 ชนะ 1 แพ้ 4 แต่ก่อนที่จะไปว่าเรอัลเบติสฟอร์มแย่ฟอร์มห่วย ก็ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าช่วง 4 เกมหลัง ที่พวกเขาแพ้มาอย่างต่อเนื่อง ก็นับว่าเจองานหนักอยู่ไม่น้อย บุกไปเยือนแอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลบุกไปเยือนราโยเวกาโนบุกไปเยือนคิโรนา ก็แต่ละทีมนะครับ อย่างน้อยๆอย่างคิโรนาอย่างเงี้ย อย่างแอตมาดริดอย่างเงี้ย ก็เป็นทีมกลุ่มนำบียาร์เรอัลก็เป็นถือว่าเป็นทีมใหญ่แม้จะไม่ได้อยู่ในอันดับที่ดีนักก็ตาม ราโยก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เหนียว นะครับ และเรอัลเบติสโดยธรรมชาติเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย นั่นทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดดูไม่ค่อยดีเลย ชนะ 1 แพ้ 4 และแน่นอน ผลงานแบบนี้ เจ๊งกระมงแน่ๆครับสำหรับการลงทุนกำไรเกมเดียวขาดทุน 2 เกมครึ่งเจ้า 1 นะยืนยันลบเต็มๆติดลบเต็มๆขาดทุนเต็มๆสำหรับเจ้าบ้านเรอัลเบติส ช่วงที่ผ่านมาใครตามนี่โห หนักนะหนักหนักในเรื่องนั่นแหละ ในขณะที่เซลตาวิโก้ครับเป็นทีมอันดับที่ 17 โซนท้ายตารางเป็นทีมกลุ่มหนีตกชั้น เป็นทีมกลุ่มหนีตาย แต่ผลงาน ดีเกินไปหรือเปล่า 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ซึ่งเกมเดียวที่แพ้ เป็นการแพ้ให้กับจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริด ทีมใหญ่บิ๊กเนมประจำซอยประจำลีก ที่เหลือมีแต้มมีคะแนนทุกเกม ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา ก็ถือว่าสมแล้วที่กำลังหลังพิงฝามาจนตอกเลือดเข้าตาหนีตกชั้น แต่ถึงกระนั้นไม่น่าเชื่อครับแม้ผลงานจะดูดีดูดีชนะ2เสมอ2แพ้1แต่การลงทุนก็ยังขาดทุนนะ กำไรได้แค่2เกมที่ชนะ กำไรได้แค่2เกมที่ชนะเท่านั้น ที่เหลือขาดทุน2เกมครึ่ง แสดงว่าเซลตาวิโก้เนี่ย แม้จะอยู่ในอันดับที่ไม่ดีเลย แต่หลายๆเกมพวกเขาลงเล่นในฐานะบอลต่อนะ เป็นงั้นไป นะครับอยู่ในฐานะบอลต่อนะมันก็เลยขาดทุนมากกว่ากำไร นะขาดทุนมากกว่ากำไร แต่อย่างไรก็ตามถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยผลงานเซลตาวิโก้ดูดีกว่าในระยะนี้ และถ้าถามถึงแรงจูงใจในการเล่นแน่นอน บอลหนีตกชั้นอ่ะ มันชัดเจนอยู่แล้วไม่มีใครอยากตกชั้นหรอก นะไปเล่นในเซกุนด้ากับเล่นในรายการลาลิก้าสเปนมันคนละอารมณ์กันเลยนะ แม้อันดับและคะแนนในตารางมันเห็นได้ชัดว่าเป็นรองเยอะแต่ว่าโหแรงจูงใจในการเล่นมันผิดกัน และผลงานมันก็สะท้อนว่าเซลตาวิโก้ยังต้องการแต้มต้องการคะแนนตลอดทุกเกม ที่สำคัญไปกว่านั้นการเจอกัน ใน5เกมหลังสุด เรอัลเบติสไม่สามารถเอาชนะเซลตาวิโก้ได้เลย แต่กลายเป็นแพ้4เกมเสมอ1เกม เมื่อเป็นแบบนี้ บอลโอเค ค่อนข้างเอียงและเทใจไปหาเซลตาวิโก้ทันที และเพื่อนๆล่ะ เอียงเหมือนบอลโอเคไหม เอียงไปหาเซลตาวิโก้เหมือนกันไหม มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายครับมาดูที่ว่าทฤษฎีจะสมคบคิดกันได้หรือไม่ กับข้อมูลพื้นฐาน ปรากฏว่าแหม พอดีเป๊ะนะใช้คำว่าอย่างนี้เลย นะครับเพราะว่าตัวเจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพู ปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วนเห็นเหมือนกันครบถ้วน5รายในช่องเสมอ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ และเป็นเสียงข้างมาก4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้าน 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนเซลตาวิโก้ เพราะนั้นภูบอกว่า ไม่เสมอก็น่าจะเป็นเซลตาวิโก้บุกชนะ ซึ่งในกรณีแบบนี้ เห็นได้ชัดว่ามันค่อนข้างเหมาะเจาะกับสถิติการเจอกันไง ที่เซลตาวิโก้ชนะ4เสมอ1ใน5เกมหลังที่เจอกับเรอัลเบติส และในราคาแฮนดิแคปเรอัลเบติสต่อปอปา เจ้าเสียงเข้ามา4-1ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบนต่อ และปรับราคาลดลง4-1ในช่องบนรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เลือกกับบอลรองเซลตาวิโก้ ชัดเจนมากๆเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมาในข้างต้น บอลโอเคขอจัด บอลรองอย่างเซลตาวิโก้ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ อยู่รองเซลตาวิโก้ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ